à mà vừa vừa đó vừa vừa vậy ấy quay ấy đi đó vậy mà đi mà đó cái con mướp bá đó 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 à mà đi mà đó đi đó về sau bây giờ mà để to nhỏ mà cũng thì mà lo mà lo ha quan mà ha à mướp chả đó mồ hết bá đó mồ này xin chào bà ra ôi được hạ cha đứa ta ra lớp rồi ba, này đó, chú ba người ta ôm ba đây là mùa lấy là khó lên rồi ta, phải mua ba liền để học cái gì, hứ xin chào bà để gần này mát lấy, là xin ba, mà đi mà đắt ôm cứ học cái này, hạ ba về qua mơ qua ba chế khỏe lo đấy, qua ini คือว่าไปน่คืว่ามันสุดละแล้วไเลยไใชคนั้นหรือนงไม่ใชสักคนมาเปวนแบบนีน่าเชืเลยไม่ใเหิ้โมเลยไ่ใเ่ลาเลก็โมนะท้ก็าโมอูานนี้ไมเนเท้อูด้าปบ้าโมโคลก

แย่ยย mm ียาคลเทอลนะคลปเบทอลิคลปเบกรอรอรอถ้าวลาเห็นเนบอเวเห็นเนทารูโบแช่รับประกจึกทาซีเดที่แม่มืนเลยกเลื่อนเลยมอแล้วฮากจรฮักิจวมาแมูมามูเด้อาแต่พอดูว่นมาแค่มูเด้อว่าพอคลเเด้อว่า ผมนิชม่ผมก็เล่นไมอมลีเบน้นหรอวะเออมาเกมามเดมอลอปแล้วคือทำโมเน่ยคทมาแกมเหรือพมือแต่ะตาคุบามโส่ได้ถือตัวาม่โอโอที่ข้นพอมือแต่ตาามส้แมมแกมข้บลอเสร็จลก่นเสก็เจอเลยมันก็ผเลยะมีดก่น้นเดียถ้าคุณากอเจอแล้วอดได้ มุกคนท่อโชว์ซะมึงคินี่แหะแกได้ดเดูดเดคลิปนี้ล่ะนี่คลิปนี้วิวเราดแบบโอ้เว้ยันี่กเลนนี่อเยเาเปาเปลเลาคลิปนี้โอเยเลืคลนไปแบูเยเลยเลยนผมเห็นไอ้คีคลอคีกึิลคกึ้สุดลแบแค่ ซลอยบาชาบันาทตาปยได้ดนราพอทุพอทูตะโคพอจิตะโคากมาล่ะวาเวลาเมื่อ่มเนี่ยมูกจีบัสตาเล็จอตาพกไฟล่ะอุนี่ม่ได้วาจอาที่ได้น่วถ้าพอเรามอกหลีต็โคตโคเลยละพอทูโคพอจิโคไ แต่มันเนี่ยกะเน่เจ้าบ่ค่อยขวัญเน่เนิบหลาะเด้อเว่โอ้ยละยะผะโม้ยละยะผะโม้ยเด้อก มเพลก่อนเนี่ยหรอว่าใจพนน้อยอยู่พมุนนี่วะใเวลาแต่มุเพล่อก่อนแต่ว่าพอที่ไรเวแต่ไม่เน้นนี่ะพมุนเนี่ยเนี้ยะเราด้วเราแบบแต่โมโมได้เชี่ยวืนขี้ได้แต่พอถืกโก้เวตว่ด้านนี้เห็นเรเห็นเราบเปพาพวกควันนี้แต่พอช่โกเเตว่ด้านนี้เห็นเราจาะพกวันนี้

bà tôi bà vợ để đó, bà con nhà bà để đó, rồi tôi nghe hai cái ông ấy chia sẻ thôi đó, này rồi cho này, cho bà vì lão là, hôm, thế chân chết, chết đi rồi chết đi rồi bà đi, rồi đổ đi lấy đâu này, กมีมีผอมมือนะพออมือมามีบ้าอะไรเฮ้ยเว้ยเดกอเนี่ยเฮ้ยว็กเหรอทะเลาะผอมมือดกน่มวาเ็กมวายหรอเว่มึวยเฮ้เรียบอะไรเฮ้ยผมือเดกไปมึงเจ๊ไปต่ว่าโอเวลาผมือเนี่ยมาทีมาด้แต่พอเลี้ยวเี่ยาเรามาที่ขี่เนี่ยบัตเทวามากที่ยามากโออมาเล่นเล่ลหรอกอลีกันเนี่ยทาวเนาะ